สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวครูตัวจะมา อธิบายในเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์วัฏจักรของสัตว์นะครับ มาดูกันนะครับ ในหนังสือเรียนนะครับ วัฏจักรของสัตว์นะครับ หรือสิ่งมีชีวิตของพวกเรานะครับ ก็จะมีการ สืบพันธุ์นะครับ ในกรณีที่มีการสืบพันธุ์นั้น สัตว์นั้นต้องมีอายุนะครับที่ เติบโตเป็นผู้ใหญ่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ จากนั้นก็มีการผสมพันธุ์นะครับ โดยใช้เพศนะครับ เพศชายกับเพศหญิง โดยใช้สเปิร์มนะครับ แล้วก็ไข่ จากเพศหญิงนะครับ ก็จะรวมตัวกันเป็นไซโกตแล้วก็ออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ในแต่ละชนิดนะครับ ต่อมานะครับ มาดูสิ่งมีชีวิตหรือวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ หรือว่าสัตว์ที่อยู่ในสระน้ำจะมีการสืบพันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์ ตัวอย่างในเรื่องของ การขยายพันธุ์นะครับ ในสไลด์นะครับหรือว่าใน สไลด์ในหนังสือนะครับ ในหน้าที่ 30ก็จะเป็นการสืบพันธุ์หรือว่าเป็นวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะครับ เราจะเห็นว่าผีเสื้อนั้น มีการโตเต็มวัย จากนั้นผีเสื้อจะมีการวางไข่ เมื่อวางไข่เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหนอนนะครับ เมื่อออกมาเป็นหนอนเสร็จแล้วหนอนก็จะเริ่มเติบโตกลายเป็นดักแด้นะครับ แล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นผีเสื้อเหมือนเดิม นี่คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ เอาตัวต่อไปนะครับตัวเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของยุงนะครับ เริ่มต้นที่ตัวเต็มวัยเหมือนเดิมครับนักเรียน จากนั้นก็มีการพัฒนามีการวางไข่นะครับ โดยการ ผสมพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นไข่ยุงที่อยู่ในน้ำนะครับ จากนั้นก็จะกลายเป็นลูกน้ำ เมื่อกลายเป็นลูกน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นตัวโม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จากนั้นก็จะวิวัฒนาการมาเป็นตัวเต็มวัย สังเกตว่ายุงเนี่ย จะใช้ชีวิตอยู่บนบกนะครับ แต่ว่าจะมีการวางไข่อยู่ในน้ำนะครับนะ นี่คือลักษณะ ต่อมาสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยนะครับ ก็คือไก่นะครับ ไก่ก็จะมีการพัฒนาหรือก็การ วิวัฒนาการวัฏจักรชีวิตของไก่นะครับ มาดูกัน ไก่ตัวเต็มวัยนะครับ ก็จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะเป็นตัวออกไข่นะครับ จากนั้นก็จะมีการผสมพันธุ์ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เพื่อให้ได้ไข่ไก่ออกมา ไข่ไก่ก็จะมีการฟักอยู่ประมาณ 18-21 วันนะ โดยแม่ไก่ทำการฟัก เมื่อฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลายมาเป็นลูกไก่ จากนั้นก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นไก่ที่ มีการโตเต็มวัย จากนั้นก็มีการผสมพันธุ์เหมือนเดิมนะครับ นี่คือวัฏจักรชีวิตของไก่ ตัวต่อไปนะครับ ตัวอย่างหนึ่งครับ วัฏจักรชีวิตของกบ กบนั้นเป็นสัตว์สะเทือนบกสะเทือนน้ำหรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือลักษณะสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ มีการผสมพันธุ์แต่จะผสมพันธุ์อยู่ที่บริเวณผิวน้ำนะครับ โดยที่ตัวเมียนั้นเป็นตัวที่สร้างไข่ ส่วนตัวผู้นั้นจะเป็นตัวที่มีการปล่อยสเปิร์มออกมานะครับ บริเวณไข่ และจะมีการวางไข่อยู่บริเวณผิวน้ำ จากนั้นลูกกบนั้นจะเจริญเติบโตไปเป็นลูกอ๊อดนะครับ และมีการพัฒนากลายไปเป็นลูกกบนะครับ จากนั้นเขาจะหางก็จะหลุดอะไรก็จะหลุดและ มีการพัฒนาไปเป็นกบตัวเต็มวัย นี่คือการพัฒนาของกบนะครับ ทีนี้คือก็มีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้เราทำการ เขียนหรือวาดภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับในแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูเขาแจกให้นะครับ ก็จะมีกบคุณตัวเอาตัวเต็มวัยมาให้แล้ว สิ่งที่เราทำคือวาดภาพกบมีการพัฒนาคืออะไรครับ การผสมพันธุ์ ไข่นะครับ ก็กลายมาเป็นลูกอ๊อดนะครับ ทีนี้ก็กลายมาเป็นลูกอ๊อดที่เป็นตัวขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็กลายมาเป็น กบนะนี่คืออีกใบงานหนึ่งครับวัฏจักรชีวิตของไก่นะครับ ให้พวกเราทำการวาดภาพระบายสี ครูตัวเอาไก่ตัวเต็มวัยมาให้แล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องวาดคืออะไรครับ ไก่มีการผสมพันธุ์ออกลูกเป็นอะไรครับ ออกลูกเป็นไข่ นักเรียนก็วาดไข่ขึ้นมานะครับ จากนั้นไข่มีการฟักไข่ออกมาประมาณ 18-21 วัน กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นลูกไก่ นักเรียนก็วาดลูกไก่ลงไปนะครับนะตัวอาจจะวาดตัวอย่างให้ดูนะครับ ใช้คอมวาดจะไม่ค่อย ถนัดสักเท่าไหร่นะครับโอเคครับครูตัวก็มี การนำเสนอนะครับ หรือว่าการ พูดคุยกับพวกเราการสอนเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ